ไม่มีครับพี่
ไม่มีอะไร
ไม่แรมกี่กิก
ลองหมดแล้วลองแล้วพี่32
พี่ลองดูพี่เผื่อพี่
32บัตร3,200
เปรียบแรมเข้าตัวเดียวอ่ะ
โอ้เขาไปบัตร 5,000 6,000 กันแล้ว
โอ้ยไม่
ถ้าอย่างนั้นอ่ะซื้อเซ็ตใหม่จริง มันไป 5,600 ไม่ได้ไงเพราะตอนเนี้ยบอร์ดผมมันรองรับได้เฉพาะ Ryzen
ให้ฟัง
ถ้าจะเปลี่ยนใหม่คือมันต้องเปลี่ยนเป็นนุ่นเป็นคอไอแล้ว ตอนเนี้ยอ่ะรุ่นใหญ่มาก็พลาดไม่ได้
พี่เปามาแล้วเนี่ยพี่เปา
พี่เปาสวัสดีครับ
พี่เปาพี่
พี่เปาผมคุยกับพี่เปามาแล้วมันเคลียร์แล้วพี่
เถียงกันเนี่ยเถียงกันว่าเนี่ยถ้าเปลี่ยนจอแบบเฮิร์ตมากขึ้นจะทำให้คอมแรงดันเยอะขึ้น
เอาจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ไอ้ตอสพูดเนี่ยกูถ้ามองมุมไอ้ตอสอ่ะกูเพิ่งไปตกผลึกมาได้เว้ย ว่ามันอาจจะเข้าใจว่าจออ่ะที่จริงแล้วมันไม่ได้เพิ่ม FPS หรอกแต่ว่าเฮิร์ตมันสูงขึ้นไงมันเลยรู้สึกลื่นขึ้น
คือตอนแรกอะผมไม่เชื่ออย่างนั้นตอนแรกอะผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยพี่เอาตอนแรกอะนะผมไม่เชื่อไอ้หลุยอยู่แล้วผมคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับจอ ผมไม่เกี่ยวเพราะว่าเคสแล้วก็เปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมจะซื้อใหม่ตอนนั้นอะ
เอาละ
มันก็มีจอตัวเก่า ที่มันไม่ได้ใช้อะเฮิร์ตมันสูงกว่าของจอผม
ถ้าเฮิร์ตสูงกว่ามันจะรู้สึกลื่นขึ้น แต่ไม่ได้เพิ่ม FPS แต่ลื่นเพราะเฮิร์ตไม่ใช่ลื่นเพราะเฟรมนึกออกปะ
ไอ้ถ้าอย่างนี้เริ่มมีภาพนะพี่ต๊อด ซื้อจอก่อน
มันจะ smooth
มันจะลื่นขึ้นมันจะลื่น
แต่ของไอ้ตอสอ่ะมัน180เฮิร์ตนี่มันก็สูงแล้วนะมันจะเอากี่เฮิร์ต
ไม่ใช่ของผม
หมายถึงว่าวใช่ไหม
ไอ้บอกทำไมไอ้บอกจอกี่เฮิร์ต
ของผม165พี่
165ก็ปกติไม่ใช่หรอ
ไม่พอหรอ165
เราพอแล้ว
มันวิ่ง80ไงตอนนี้
มันไม่เกี่ยวนะผมว่า
ถ้า165วิ่ง80อ่ะสิ่งที่มึงเห็นคือ80เว้ย
พี่เอาคำสั่งที่ผมพี่เคยส่งให้ผมได้ป่ะให้มันอะคำสั่งอะไรนะ
โคด8นะ
ไม่ล็อก FPS ใช่ป่ะพี่หรือว่า
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกตอนว่ามันตัน188พี่ยังยืนอยู่พี่116เลย105เอง
ผม110 100เนี่ย
ก็เท่ากันก็มึงไอ้สเปคกับพี่เท่ากัน
ผมเล่นไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะ
เนี่ยเท่ากัน
ไม่มีเลยอ่ะ
คือไอ้ตอสกับไอ้ฟ้าได้คอมใหม่แล้วเหรอ
ได้แล้วครับพี่แต่ว่ายังไม่ได้
ไม่ใช่ผมยังใช้ตัวเก่าอยู่เลย
อะไรพี่สายฟ้าไปได้มาจากไหนอ่ะ
ซื้อจาก iHAVECPU ครับ เขื่อจะพูดอะไรครับน้อง
อ๋อที่ถามว่ารถได้เท่าไหร่อ่ะเหรอครับ
พี่ตอนผมมีอะไรจะเล่าให้ฟัง คนในแก๊งเราตอนเนี้ยคือมันมีปัญหามันชอบมีปัญหากันเรื่องผู้หญิงใช่ไหมจนคนในแก๊งเราตอนเนี้ยมันแอบชอบกันเองแล้วนะ
ชอบกันเอง
ไอ้กัปตันกับไอ้เสมอว่ามันเป็นแฟน
ไปเรื่อยพี่ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไอ้วาว
ครับพี่
คอมมันยังไม่หายอีกเหรอ
มันพี่เห็นตอนนั้นไหมที่เราโดนนัดคุยกันกับพี่โรชิไอ้คุยกับไดมอนด์เฮดหน้าเลยผมไม่ได้ stream นะพี่ FPS ผมเหลือ20
ไอ้บอกเท่ากูเลย
คนดูฝากถามพี่ว่าพี่ไอเป็นเลือดพี่เข้าโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ
ใครบอกว่ากูไอเป็นเลือดกูเข้าโรงพยาบาลกูไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นแค่หวัด หายแล้ว
พี่ว่าตอนนั้นอ่ะ
แต่ว่ามีคนว่ากูเป็นไบโพล่านี่แหละกูไม่เข้าใจ
โอ้
โห
มีคนบอกว่าแบบเดี๋ยวแกก็ดี
ผม
เดี๋ยวแกก็ดีเดี๋ยวแกก็ร้ายอย่างเงี้ย แบบบางทีกูกำลังไหลแกก็ชอบขัดกูมึงว่าปะแล้วแบบหาพวกนะเว้ยหาพวกที่แชทนะเว้ยแชทไปก็บอกว่าใช่ใช่ผมก็รู้สึกแน่มึงรู้สึกแต่ไม่มีใครกล้าพูดหรอกกูนี่แหละพูดกล้าพูดอยู่คนเดียวโอ้โห ไม่ได้เป็นไบโพล่าครับพี่ปกติเลย
อ๋อโอเคครับพี่โอเคครับ
ต้องถามดีกว่าว่าใครเป็นไบโพล่ากันแน่แล้วไอ้พวกแบบอย่างกูว่าบายเงี้ยกูไปจีบไข่หวานเงี้ยก็บอกว่าไข่หวานเนี่ยเขาไม่อยากได้พ่อเขาอยากได้
พูดไม่มี
เขาไม่อยากได้พ่อเขาอยากได้พี่เปาอ่ะมีแฟน มีแฟนมีลูกแล้วเขาอ่ะเขาก็รู้อยู่ข้างนอกอ่ะแต่เขาไม่อยากเล่นแต่เขาก็ต้องจำใจเล่นอะไรก็ไม่รู้คุยกูไปนั่งดูโอ้โห อยากได้พ่อไม่อยากได้พี่แล้วพี่เปาก็มีแฟนแล้วพี่เปาเขาก็รักแฟนมากอะไรอย่างเงี้ยคือมึงแทงกักกูหมดเลยอ่ะ โอ้โห กูไปนั่ง
จอนไว้ครับกันจอน
โอ้โหมึงกันจอนอะไรอ่ะ มึงกันให้กูหมดเลยแล้วแบบเนี่ยเขารู้อยู่แล้วมึงฟังกูนะมึงแบบแล้วจริงจังนะมึงฟังกูนะเขามีลูกมีเมียแล้วเขาก็รักลูกเขาเนี่ยเขาเพิ่งลงรูปแต่งงานไปอะไรอย่างเงี้ยเขามีลูกทั้งสอง
ผมไม่เคยพูดขนาดนั้นไปย้อนดูใหม่นะอันนี้มั่วนะเนี่ย
พี่ตอนมันจะเอาไว้กินเองพี่
แล้วก็บอกว่าไอ้เรื่องเนี่ยไบโพล่าเนี่ย บางทีเดี๋ยวก็ร้ายบางทีเดี๋ยวก็ดีด้วยใจฟึดฟัดขึ้นมาอันนี้กูว่ากูไม่ใช่กูนะ
พี่ตอนพูดกับพี่เปาถึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ไม่มึงไปย้อนฟังใหม่ดีๆอันนี้เติม
มันอะ
มันต้น stream ตอนต้น stream
มันไข่เว้ยเอาจริงๆอ่ะมันบอกว่ากูเป็นไบโพล่าบอกเอาคนดูมึงเชื่อป่ะพี่เปาอ่ะกูว่านะเว้ยเขาเป็นไบโพล่ารู้ว่าจริงป่ะเนี่ยไม่มีใครกล้าพูดกันแหละมีแต่กูนี่แหละกูอ่ะเป็นคนพูดตรงๆกูเลยกล้าพูดได้แหละ
แล้วพี่ไม่รู้มาจากไหนนี่
มีสายสืบเล่าให้กูฟัง
อันนี้พวกคำทำนาย
แล้วยังไม่นับไอเป็นเลือดเข้าโรงพยาบาลอีกนะ แล้วก็ไม่นับปอเปาดั้งดิ้งอีกนะมึงรู้ไปสรรหาปอเปาดั้งดิ้งมาจากไหนเนี่ย กูไปดั้งดิ้งอะไรอีกเนี่ย
หลังขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ไม่พี่ไอเป็นเลือดอ่ะมันมีคนถามผมมา
ก็เห็นจอยบอกพี่ตอนบอกว่าพี่เปาเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
บ้ากูก็อ่านมาอีกที
ปันไม่ได้เข้าโรงพยาบาลยังปกติอยู่เลย
ฮัลโหลครับพี่ครับผมขอขัดแป๊บนึงครับพี่ พอดีจะถามว่าวันที่15เนี้ยครับอันนี้ต้องจ่ายอีก 220M ใช่ไหมครับพี่
18ครับ18ครับไม่ใช่15ครับ18ครับ
ฮะ
สวัสดีครับผม
15จะจ่ายครึ่งนึงก่อน
ไอกะฮิโรชินะครับ stream ที่ดีโมทุกวันเป็นประจำ
อาจจะจ่ายประมาณ150แล้วก็วันที่18
ผม
อุ้ยมัน500นะน้อง
เวทเขาบอกวันที่18อ่ะเพื่อน
ไอสายฟ้าไม่มีอากาศกับไอ8นะ
เอ้ยมึงเป็นไรเนี่ยฟ้ากูบอกว่า15เอาไปเรียกมาดิอะ
เวทเพื่อน
<laughs>
เขาบอกวันที่18อ่ะ
ไม่วันที่15พี่ก็จะจ่ายแบบประมาณถึง100 1ถึง150แล้วก็
นั่งดิ้งชาใช่
สายฟ้าเป็นเล้าพี่เหรอ
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยฟ้า
อะไรไม่ผมก็ถามให้เฉย
ไอ้ฟ้ามันดูแบบมันดูร้อนรนเนาะทำไมวะ
ใช่แบบว่า
มึงก็ไม่ให้โอกาสแก๊งกูเลยไงวะ
มีตอรี่คือผมเอาไปขับก่อนได้ไหม
ได้
โอเคคุยกันง่ายโอเคครับ
ฝากดูในนั้นเองไม่ค่อยมีอาการนะเจ้าของ
ใช่คือไอ้เจ้าของไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไอ้คนที่อยู่เนี่ยไอ้คนนี่แหละเนี่ยแหละ ตัวมีอาการเลยอ่ะ
มันไม่ผมก็กลัวเพื่อนผมมันไอ้นี่ไง
อ๋อปกป้องผลประโยชน์อ๋อโอเคได้ รู้สึกออกตัวแรงกับพวกนะเขือดิเขือดิ
ยังขำกิ๊กกักกิ๊กกักเลยนะทำไมเรามีอาการ
จริงจังอยู่คนเดียวอ่ะ
รถกับรถเขา
ไม่ได้
ทำกูเลย
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยอ่ะ
คุยไปคุยมาก็เดี๋ยว
แต่ผมดูทรงแต่น่าจะได้ใช้รถว่ะพี่เนี่ยไม่วันนี้ดูทรงเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้ เอาไปใช้ก่อนได้
ถ้าเขายังจ่ายไม่ครบก็ใช้ได้ใช่ไหม
อ้าวก็เขาเคยบอกกับกูว่าพี่ต๊อถ้ามี story อ่ะตอนนั้นกูจ่ายเขาไป 100M อยู่เลยเขาบอกกูว่าพี่เอาไปใช้ได้นะ เขาไม่ได้แบบว่าพี่วันที่18นะใช่ไหมหรือว่าที่15นะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยพูดอย่างนั้นไง
ไม่ผมก็ถามไม่เฉย
อ๋อถามไม่เฉย
ไอ้ที่เวฟไปเปลี่ยนไปเพราะไอ้ฟ้านี่แหละไปเป่าหูเขา ตอนแรกน้องมันยังดีๆอยู่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อมันอยู่นานๆมันอาจจะรู้หลายๆอย่างมัน
ใช่ใช่
ฟ้า เพื่อนกูขอฟักสล็อตหน่อย
ฟังพี่นะเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏเองอะว่าใครสันดานเป็นยังไงอะเข้าใจป่ะ พี่จะบอกให้
พี่ฟังผมนะพี่ผมถามหน่อยแก๊งผมเคยมีแบบเรื่องหลุดโดนใบแดงป่ะถ้าพี่พูดอย่างนี้ผมพูดไม่ไว้หน้าเลยนะ
โอ้โห
ใส่ปากนะพี่อย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงโทรหาพวกไอโฟนดิ
เอาได้เลย
มึงโทรดิโทรดิโทรดิ
อย่า
ไอ้เหี้ยมันเล่นเรื่องใบว่ะ
พี่ตอดอย่า
โอเคโอเคได้
ไม่พี่ฟ้าแล้วพี่ฟ้าจะมีเดือดกับใครพี่
โอ้โห
เมียพวกมึงอ่ะ
น่าจะน่าจะ
โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เมื่อวานที่เราชี้แพ้ไอ้ดอกโอเวอร์โดนเบ้าเสียด้วย
มีบัฟด้วยเหรอ มีบัฟด้วยเหรอสายฟ้ามึงโดนโอเวอร์บัฟเหรอ
ไม่ต้องเร็วๆนี้หรอกมึงจัด
ตอนนี้
โชว์พี่ได้ปะ
ลูกหนึ่ง
ได้เห็น airdrop ฮิโรชิแพ้ตลอดเลยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
แพ้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ ถ้าเก่งจริงก็ไปตีแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไปตีเลย
ใช่เหรอ
ไอ้แพ้ airdrop แพ้ชนะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าฮิโรชิอยู่มานานแล้วอยู่ดีมาโดน over buff airdrop
แล้วไม่กล้าไปตีด้วยนะดูแปลกๆ
เสียมากเสียจริง
แต่ถามว่าปืนมันครบไหมมันเร็วอยู่นะพูดในความเป็นจริงอะปืนเขาเยอะ
มันเร็วดิพี่มันเสียคิมเนาะ เป็นล้านเนาะ
ร้อง
ร้องพ่อ
ร้านอะไรพี่มืดบอกล่าสุดเติมไปเท่าไหร่เขามีของของเขาส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่งไง
ไม่มึงก็จัดให้กูดูหน่อยกูก็อยากเห็นอยู่
ไม่ฟ้าคนตีนะพี่
กฎของมาเฟียไดมอนเฮดมาเฟียจอร์ลพอดีอยู่เป็นกลุ่มมาเฟียกฎเหล็กกฎหลักกฎควยอะไรก็ตามเนี่ยกูกดแบนไอสัตว์มึงจะไปกดเหล็กกดเฮียอะไรเนี่ยกูกดแบนมึงซ้ำอีเฮีย
ก็เหมือนตอนนั้นพี่จ่ายไป 100M เขาก็เคยบอกพี่ไงบอกว่าถ้าพี่ตอนมีตอรี่ก็เอา
กดเหล็กกดอะไรล่ะกูดิกดแบนมึงดิ
เอาไอ้ฟิกไปนู่นแล้วเหรอสวัสดีครับ
เอาไปเกตสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
สายฟ้าสวัสดีครับ
เป็นพ่อฟรีครับไม่ใช่ฟรีครับ
อ๋อพ่อฟรี
พี่เกตไม่ใส่หมวกเหรอพี่ผมไม่ค่อยชินอ่ะ
เดี๋ยวผมไปเอาหมวกในรถก่อนแป๊บนึงนะพี่
อ๋อครับพี่
หมวก
เพิ่งสึกเหรอครับพี่
พี่เกตอันนี้เขาไอ้นี่พี่นะเขาจะบอกว่าพี่หัวเม่งนะ
อุ้ยไม่หรอก
ไม่ผมชิน
ไม่กล้าพูดอย่างนั้นนะ
พี่ใส่ผมชินพี่ใส่หมวกมากกว่าไงใช่
พี่สายฟ้า
แต่ได้ข่าวพี่เกตจำไอ้วันนั้นได้บ้างได้ข่าวว่าบัฟกันพังเลยนี่ใน airdrop อ่ะ
ใครกับใครเหรอ
คนเดียวอะดิสายฟ้าไม่ได้บัฟเลยดี
โอ้สายฟ้าไปบัฟ
ผมเล่นไม่บัฟอยู่แล้ว
โอ้โหโดนทั้งไดมอนด์เฮดโดนทั้งโอเวอร์บัฟเลยเหรอพี่สายฟ้า
มันก็สมควรโดนแล้วแหละลูกไหนน้อยมันก็ไปจิ้มลูกนั้นอ่ะ
โอ้โหใช่พอลูกไหนเรามาเยอะก็เอาออกแค่นั้นเองอ่ะเหมือนมะขู่อ่ะ
มันผีไม่มีสารเลยอ่ะ
โอ้โหเฮียเฮียกูไม่เกี่ยวได้สัตว์
พูดอะไรเนี่ยน้อง
ไม่มีอะไรพี่ไม่ก็
ผีไม่มีโอ้โห
เหตุการณ์ที่ผ่านมายังจำกันไม่ลืมนะ
โทษแทนด้วย
โทษพี่มาพี่โทษพี่
แล้วของเขือจบยังอ่ะเรื่องเขือกับฮิโรชิอ่ะ
เรื่องอะไรพี่
ไม่ทำมีนะพี่เกตพี่เรื่องอะไรพี่
เรื่องจบแล้วเหรอ
เรื่องอะไรพี่ผมไม่มีนะ
แล้ววันนี้ฟ้าเล่นลูกไหนเนี่ยน้องพี่ได้เตรียมคนถูดอ่ะ
แต่ดูก่อนครับลูกไหนคนน้อย
ไอ้ไดเพจมึงดักแชทบอกว่าอย่าเพิ่งเข้านะเราแบบ10 วิเราค่อยเข้า
เฮ้ยวันนี้เห็นพี่เกตเพิ่งโพสต์ทวิตว่าอยากเจอไอ้พวกอะไรนะ
10 วิสุดท้ายอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ขอโทษครับขอโทษครับ
ช่วงนี้ฟ้ามันมีตีใครเปล่าฟ้ามีล่ำใครป่ะฟ้า
ตอนแรกไม่มีหรอครับแต่ผมว่าใกล้มีละ
ไปดีกว่างั้นไป
โอ้โห
ไปดีกว่างั้น
ไปหรอกดีกว่า
โทษนะน้องฟ้าเด้อ
ไปแล้วไฟฟ้าไอ้คอมที่เล่นไปก็ตั้งใจเล่นเด้อน้องสติทุกวันเลยเด้อน้อง
โอเคครับพี่เลิฟขอบคุณครับ
ครับน้องชาย ไปดูที่ไป
รอดูครับพี่รอดู
นี่เขาใส่กันเลย
มันจะเอาใครวะ
น่าจะเอา
วับไปเลยไปไอ้เดเน่วับไปเลยน้องไป
เอามา